เรื่องเล่าจากพระป่า บทประพันธ์ของกัณหาชาลี จากวารสารกระแสใจ โดยชมรมกระแสใจ วัดป่าเจริญราษฎร์ ตอนที่ สิบสอง ฝึกฌานสมาบัติกับฤาษีวาสุเทพ เมื่อเจ้ามัคคีลาพระภิกษุหนุ่ม แล้วลาลับหายไปกับสายน้ำ พระภิกษุหนุ่มได้ทำหน้าที่ของความเป็นพระ แก่วิญญาณเจ้ามัคคี พร้อมทั้งเก็บอัฐบริขาร มุ่งหน้าเดินทางไปทางอำเภอเชียงคานต่อไป ท่านเดินลัดเลาะตามป่าเขาลำเนาไพร ผ่านต้นไม้น้อยใหญ่ ลำธาร น้ำตก พบเห็นฝูงวัวกระทิงแดงฝูงลิงแสม งูจงอาง บางชะนี เป็นที่น่าจำเริญตาจำเริญใจยิ่งนัก ในความงามและเสน่ห์ของธรรมชาติในป่าลึก นอกจากนี้ พระหนุ่มยังได้พบฤาษีผู้ปฏิบัติฌานสมาบัติอยู่หน้าถ้ำ หน้าผา หุบเหว พระหนุ่มมุ่งหน้าเดินขึ้นถ้ำภูควายเงิน อันเป็นที่อยู่ของพญานาคใหญ่และเหล่าฤาษีจำนวนห้าตน ซึ่งกำลังบำเพ็ญสมณธรรม นั่งสมาธิอย่างเคร่งขรึม แล้วก็พลันมองไปเห็นฤาษีตนหนึ่ง ดูแล้วอายุประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี เดินจงกรมอยู่ พระภิกษุหนุ่มจึงเดินทางเข้าไปสนทนากับฤาษีตนนั้น และได้คำตอบจากฤาษีว่า ท่านอายุหลายร้อยปีแล้ว และมีนามว่าฤาษีวาสุเทพที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียแถบภูเขาหิมาลัย พระภิกษุหนุ่มก็กำลังสนใจเรื่องภูเขาหิมาลัย หรือป่าหิมพานต์ที่เคยได้ยินเรื่องราวเล่าขานกันมานานแล้ว การสนทนาธรรมกับฤาษีผู้สูงวัย ได้ความรู้เรื่องการเข้าฌานสมาบัติในอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็ตรงกับที่หลวงปู่ปานวัดบางนมโคเคยมาสอนท่านอธิบายว่า การเข้าฌานสมาบัติ ต้องอาศัยกำลังสมาธิเป็นบาทฐาน และต้องอาศัยสมาธิขั้นอุปจารสมาธิ โดยการฝึกบ่อยๆ ให้เคยชิน โดยการทำจิตให้นิ่ง ให้ว่าง ไม่รับรู้อะไรเลย ทั้งอายตนะภายนอก อายตนะภายใน ท่านเปรียบว่า เป็นการดับกาย ดับจิต โดยมีสังขารร่างกายอยู่ นั่งนิ่งๆอยู่ได้นานถึง สามถึงห้า ชั่วโมง หรือการเข้าสมาบัติระยะสั้นๆ เพียงครึ่งชั่วโมง ถ้าเราทำได้อย่างนี้บ่อยๆทุกวัน จะได้รับอานิสงส์ คือเกิดลาภที่เหล่าเทวดาจัดการให้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เทวดาก็จะไปดลใจให้คนมาหาเรา มาสนับสนุนเรา แต่อย่าเบื่อนะ เมื่อคนมาหาเราเยอะๆ และอย่าติดลาภสักการะ เพราะจะทำให้ตกนรก ทำให้ผู้หลงติดตกนรกมามากต่อมากแล้ว แต่การฝึกเข้าฌานสมาบัติเป็นวิชาหนึ่งที่พระภิกษุจะต้องศึกษาและฝึกปฏิบัติให้ได้ ต้องเข้าใจให้ถูกต้อง เวลาเราต้องการต่อสู้กับพยาธิ ก็จะสามารถนำมาใช้ได้ทันที ทำให้เราเป็นพระผู้มีคุณวิเศษก็ได้ ไม่ใช่เป็นพระภิกษุแล้วไม่รู้เรื่องปฏิบัติ เหมือนเรามีน้ำดื่มอยู่ในกาน้ำเราแล้ว เราจะดื่มเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้น พระภิกษุต้องรู้เรื่องกรรมฐาน รู้เรื่องวิปัสสนากรรมฐานทั้งสองอย่าง ให้เกิดความชัดเจน แล้วเราจะปฏิบัติไม่ผิดทาง และได้เป็นพระที่แท้จริงมาอีกระดับหนึ่ง ในการเข้าฌานนั้น พระภิกษุหนุ่มเคยได้ยินมาจากหลวงปู่พิมพาโกวิโท และได้ยินมาจากหลวงปู่ปานวัดปางนมโค แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะว่าท่านทั้งสองที่กล่าวมานั้น ได้ละสังขารไปหมดแล้ว จึงทำให้ไม่ได้ฝึกอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพียงแต่เคยทดลองบ้างนิดๆหน่อยๆ คราวนี้มาได้ยินจากปากท่านฤาษีวาสุเทพผู้มีอายุ สามร้อยถึงห้าร้อย ปี และฤาษีก็ชักชวนให้ทำอยู่ทุกวันที่พำนักอยู่ที่ถ้ำภูควายเงิน ฤาษีวาสุเทพสอนว่า ฝึกการเข้าฌานตามหลักการสองระดับ คือ ระดับที่หนึ่ง ฝึกโลกียฌาน ระดับที่สอง ฝึกโลกุตตรฌาน ระดับที่หนึ่ง ฝึกโลกียฌาน หนึ่ง การฝึกขั้นตอนที่หนึ่ง คือขั้นโลกียฌาน แต่ถ้าได้โลกุตตรฌานก็สามารถเข้าได้เช่นกัน ดังในครั้งพุทธกาลมีพระอรหันต์ชอบเข้าฌาน เข้าทีเป็นเดือนเป็นปี ท่านจึงได้เป็นเอตทัคคะด้านการเข้าฌานสมาธิ โดยการทำจิตและสติความรู้สึกเอาไว้ในอารมณ์เดียวนานๆ จนจิตดับอารมณ์นิวรธรรมที่มารบกวนใจให้สงบระงับลงได้อย่างต่อเนื่อง สอง สามารถกำหนดเข้าฌานได้เป็นเวลานานเท่าไหร่ก็ได้ โดยอาศัยปีติเป็นอาหารหล่อเลี้ยงจิต และปราศจากการขับถ่าย แต่จะขับถ่ายออกทางรูขุมขนแทน สาม หากตายในขณะเข้าฌาน จะไปเกิดในชั้นพรหมที่สิบ เรียกว่าพรหมรูปฝัก ไร้ความรู้สึกทั้งหลายจากอายตนะนั้น แต่ไม่ใช่หลับและไม่สับประงก ตลอดอายุขัยอันยาวนาน เมื่อหมดบุญกุศล ก็เลื่อนชั้นลงมาเป็นชั้นที่เก้า จึงจะรู้สึกตัว ประสาทหรืออายตนะภายในและภายนอกจึงจะทำงาน สี่ การเข้าฌานจะเข้าท่าไหนก็ได้ เช่นท่านั่ง ท่านอนตะแคงก็ได้ ห้า การเข้าฌานส่วนมาก มักเข้ากันในขั้นจตุตถฌานเป็นส่วนมาก บางทีก็เข้าอรูปฌาน หก การเข้าฌานเป็นกุศลมาก นับประมาณมิได้ เจ็ด ต้องได้อภิญญาห้าหรือหก แต่การเข้าฌานทุกอย่างต้องฝึกให้เกิดความชำนาญ และฝึกให้ต่อเนื่อง คือการฝึกจิตให้ปล่อยวาง จนไม่มีอะไรค้างติดอยู่ในจิต เช่นการภาวนาว่าเกสา เกสา เก สา โลมา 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 นะขา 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 ทันตา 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 ตะโจ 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 หรือว่าเป็นภาษาไทยง่ายๆคือ ผม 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 ขน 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 เล็บ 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 ฟัน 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 หนัง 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 ภาวนาไปเรื่อยๆทีละอย่าง และปล่อยวางให้หมดไปตลอด จนจิตเข้าถึงอารมณ์เดียวอย่างสงบลึกลงไปเรื่อยๆ จนตัดอายตนะภายในและภายนอก ไม่เชื่อมต่อกัน จึงทำให้จิตเกิดความว่าง สงบระงับจากสื่อต่างๆ ที่มาทางอายตนะสิบสอง ระดับที่สอง ฝึกโลกุตตรฌาน การเข้านิโรธสมาบัติเจ็ด หนึ่ง เป็นโลกุตตระต้องได้ญาณคือวิปัสสนาญาณ สอง ต้องมีญาณเข้มข้น แข็งแกร่ง ละเอียด บ่มสุกงอมหลายภพชาติ สาม การเข้าเต็มที่แต่ละครั้งก็เจ็ดวัน กำหนดสองวันหรือกี่วันก็ได้ แต่ไม่เกินเจ็ดวัน นิโรธ สี่ เป็นมหากุศลอย่างมหาศาล มากกว่าการเข้าฌานสมาบัติอย่างหาประมาณมิได้ ห้า การเข้านิโรธต้องเป็นพระอริยะขั้นอนาคามีขึ้นไป หรือฝึกเข้าญาณโสดาบันเข้าขั้น และสกิทาคามีเข้าขั้น ฝึกความเข้มข้นจนเต็มที่ จนถึงขั้นอนาคามี และสามารถเข้านิโรธเต็มที่เจ็ดวัน หก เมื่อถึงเวลาตายหรือละสังขารแล้ว เข้าสู่พรหมชั้นสุทธาวาส ตั้งแต่วิหาพรหมชั้นสิบสอง อัตตัปปะชั้นสิบสาม สุทัสสาชั้นสิบสี่ สุทัสสีชั้นสิบห้า อากาธิฐาชั้นสิบหก ชั้นใดชั้นหนึ่ง แล้วแต่ตามขั้นของญาณ เจ็ด เมื่อสามารถละกิเลสอันเป็นกามคุณทั้งห้าได้แล้ว เมื่อตายไปหรือละสังขาร หรือนิพพาน จะไม่มาเกิดอีก เมื่อท่านฤาษีวาสุเทพพูดให้ฟังจบลง ก็เริ่มฝึกเข้าฌานให้พระภิกษุหนุ่มเห็นทันที ท่านนั่งอย่างสงบนานถึงสามวัน เมื่อเป็นเช่นนั้น พระภิกษุหนุ่มก็ฝึกตามบ้างเหมือนกัน และก็สามารถฝึกนั่งได้ดีเป็นที่น่าพอใจ จนพระภิกษุหนุ่มก็ปักกลดอยู่ปฏิบัติธรรมที่ถ้ำภูควายเงินเป็นเวลาเก้าวันเก้าคืน ในคืนวันที่เจ็ดนั้น ขณะที่เดินจงกรมอยู่เป็นเวลาตีสอง ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วถามเป็นภาษาอีสานว่า พระคุณเจ้าชอบหมองนี่บ่ ถ้าชอบ ผมสิถวายให้มาอยู่นี่เลย พระภิกษุหนุ่มก็ตอบว่า ชอบ แต่ไม่อยู่ เพราะอาตมาไม่ต้องการอยู่ อาตมามาเพื่อจะไป ไม่ได้มาเพื่อจะอยู่ ชายผู้เฒ่าอายุประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กว่าปี ชวนอีกว่า ถ้าพระคุณเจ้าอยู่ ผมจะช่วยให้ทำได้สำเร็จ เพราะผมมีสมบัติมาก พระคุณเจ้าตามผมมาสิ ผมจะพาไปดู พระภิกษุหนุ่มก็กำหนดในจิต แผ่เมตตา เดินตามชายผู้เฒ่าชราไป ลงไปในถ้ำอย่างง่ายดาย เหมือนเข้าไปในห้องโถงใหญ่กว้างประมาณ สิบสอง เมตร มีห้องเล็กๆประมาณสามห้อง เฒ่าชราคนนั้นก็ค่อยๆเปิดประตูออกทีละห้องทั้งสามห้อง แล้วพูดว่า พระคุณเจ้าจะกลัวอะไร ว่าจะไม่มีคนช่วย โยมยินดีช่วยทุกอย่าง รัตนะทั้งสามห้องนี้ โยมจะยกถวายพระคุณเจ้า และบริวารของผมก็จะมาช่วยพระคุณเจ้าอีกหลายร้อยคนที่อยู่หมู่บ้านโน้น พร้อมกับชี้มือไป พระภิกษุหนุ่มก็มองตามมือของผู้เฒ่าที่ชี้ไป เห็นผู้คนทั้งชายหญิงเป็นจำนวนมาก ขณะนั้น พระภิกษุหนุ่มกำลังครุ่นคิดอยู่ในใจว่า เราถูกหลอกหรือเปล่า เสียงชายผู้เฒ่าก็พูดขึ้นว่า โยมไม่ได้หลอกท่านหรอก พระภิกษุหนุ่มพูดขึ้นว่า อาตมายังไม่มีความสามารถที่จะรับทรัพย์ของโยมได้หรอก เพราะทรัพย์เหล่านี้ไม่ใช่ของอาตมา เป็นสมบัติของแผ่นดิน และทรัพย์เหล่านี้ก็มีเจ้าของผู้คุ้มครองดูแลรักษาอยู่แล้ว ชายผู้เฒ่าก็ได้กล่าวว่า ไม่เป็นไร พรุ่งนี้โยมจะมาหาท่านใหม่ บางทีท่านอาจจะเปลี่ยนใจ แต่โยมชอบท่าน อยากให้ท่านอยู่ที่นี่ แล้วก็เดินออกจากถ้ำและหายไปอย่างรวดเร็ว พอรุ่งเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้า ท่านฤาษีวาสุเทพเดินมาทักว่า เป็นอย่างไรท่าน เมื่อคืนมีโยมมาหา ชอบไหม พระภิกษุหนุ่มตอบอย่างเรียบเฉยว่า ครบวันที่อาตมาจะเดินทางแล้ว ตามที่ตั้งจิตอธิษฐานในการปักกลดไว้แล้ว ตามสัจจะที่ตั้งไว้ ท่านฤาษี อาตมามาลาท่านเลยนะ ฤาษีตอบว่า ขอให้มีชัยตลอดกาล พระภิกษุหนุ่ม เมื่อเก็บบริขารเสร็จแล้ว ก็นั่งแผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ได้อาศัยอยู่บำเพ็ญสมณธรรมณที่แห่งนี้ พระภิกษุหนุ่มได้เดินทางมุ่งหน้าไปสู่เขตอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายต่อไป